กับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เจดำและท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาย้ำโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ โทรตามทางช่องตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นได้มาแล้วสามตัวหางเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ของปูงวดที่แล้วเข่าสามตัวตรงเลยนะคะแปดเจ็ดสามแตกโปะฟาดล้านเลยค่ะ งวดนี้ปูโทรตามทางช่องแต่เช้าค่ะ บอกให้เจดำฟ้าวมาเอาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาตามโค้งสุดท้ายของปู เดี๋ยวเราไปติดตามปูกันเลยค่ะ ว่าปูเพิ่นสิเน้นตัวใดคือสิคักคักแท้งวดนี้เนาะค่ะเนาะ
นมัสการครับปู่
อืมเอาเอาเจริญพรเอาเอาชมตัวเลขเลยเด้อเอาหันใส่ตัวเลขเลยนี่ละปู่ขอน้ำปูอยู่นี่ละขึ้นมาสามองค์เลย
ค่ะ
ปู่
ค่ะ
ผู้อัญเชิญเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่อยู่ <coughs> อืมนี่ละเอาหันใส่เรื่องตัวเลขเลยนี่ละปู่สิเว้าสู่ฟังบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเห็นเห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็นปูจ้าเห็นอยู่
เห็นบ่ อืมนี่ละปู่มื้อนั้นอ่าขอเพิ่นเลยอัญเชิญเพิ่นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าปู่พญานาคนะปู่นาคราชนะ
ค่ะ
อัญเชิญเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเลยขึ้นมาสามองค์
อืมเป็นไอ้สาข้างกันวัดนี่สาข้างวัดนี่บ่ปู
<coughs> นี่ล่ะสาวัดเลยล่ะ
โอ้ค่ะ
อืมอยู่นี่ล่ะเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่ใต้บาดาลนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นขึ้นมา
สระหน่วยนี้นี่มาพร้อมวัดบ่ปู
แม่นแต่เพิ่นตั้งวัดพุ่นล่ะเอ้า
โอ้ สาเก่าเนาะค่ะ
ให้ว่าปู่ก็เลยขอเพิ่นบัดนี้ก็เลยอัญเชิญเพิ่นขึ้นมานะก็เลยอ่าพอสมนั่นล่ะเพิ่นมาขอเป็นลูกศิษย์ปู่นะปู่ก็เลยรับเพิ่นเป็นลูกศิษย์แล้วบัดนี้ก็เลยให้เพิ่นมาซื้อให้เพิ่นซื้อได้นะซื้อกับปู่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้เพิ่นซื้อได้
บัดนี้เพิ่นก็เลยอัญเชิญขึ้นมาเพิ่นก็เลยให้นี่ล่ะสามสี่หกเม็ดเดียวเลย
สามตัวหางเดียวนี่บ่ปู่
เออสามตัวหางเดียวแล้วก็สองตัวก็หางเดียวนี่สามหก
สามหก
อืม
โอ้แขนๆเลยเนาะปู่
อืมโค้งสุดท้ายเลยเด้
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
นั่นล่ะปู่ก็เลยตัดสินใจที่แรกมันหลายตัวนะมีแต่ปู่แก้วโทรมาเพิ่นแล้วอยู่วัดนี้แล้วเพิ่นไปย้ายไปอยู่วัดนั้นวัดนั้นก็ให้อีกวัดนี้ก็ให้อีกตัวเลขมันหลายนะ
ค่ะ ตัวเลขมันหลาย
เออปู่ก็เลยว่า เอฟ ซี ก็เอฟคอมเมนต์มาคือหลายตัวแต่ปู่ว่าซั่น
อืม
ปู่ก็เลยอั่นเอ๊ะจังไดน้อบัดนี้ซั่นเนาะ
เพิ่นก็สิซื้อบ่ถูกเอฟ ซี ก็สิซื้อบ่ถูกเนาะปู่เนาะ มันหลายหลาย
อืม มันหลายตัว
อันนี้ปู่ตัดให้เด้อค่ะ
อืมนั่นล่ะปู่ก็เลยว่าว่าตัดสินใจขอปู่เบิ่งกันนะซั่นดอกก็มันหลายตัว
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นสับสนนะจักสิเอาตัวใดแน่จักสิลงทุนตัวใดแน่นะปู่ก็เลยขอเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แต่ว่าปู่ก็เลยสิมีตัวแก้ออกอันนั้นให้อยู่คือปู่ว่าอาเที่ยเฮาหันหัวนำนะนี่ปู่ก็เลยหันไปทาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คลิปใต้นี่นี่
ค่ะ
คลิปใต้นี่หันหัวเออคลิปนี้เป็นเม็ดเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ปู่เพิ่นเลยกลับหัวให้
เอ้ยปู่เลยหันหัวให้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม หกกับเก้าตัวเดียวกันอีหลีล่ะปู่แต่ว่าบางคนก็แปดกับสามเป็นอาจเป็นตัวเดียวกัน
อืม อืม แม่นแปดกับสามตัวเดียวกันปู่ก็บอกอยู่นี่ก็เลย
ค่ะ
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันแปดสี่หกจังซี่ก็ได้
ก็บ่แน่เดะเนาะปู่เนาะเผื่อ
อืมเขาสิเขียนลงไว้จักตัว
เขียนไว้ลงไว้ก็ได้
อ๋อเขียนนี่ก็ได้กัน
ค่ะ ค่ะ เขียนให้ปู่
เออเขียนอยู่หน้าพี่เอา
ค่ะ อ่ะ เขียนให้ปู่นำแหน่
เออเขียนไว้จักตัวก็ได้นี่แปดสี่หกเขียนตัวเดียว
แปด แปดสี่หก
ยังไงเนี่ย
เขียนลงข้างๆเออ
เออ นี่ข้างนี้ก็ได้
เขียนข้างๆนั่นก็ได้เออ
เออ
เขียนตัวเดียวเออแปดสี่หกก็ได้เอออาเจียนนั่นเพิ่นบ่สิบ่แปลออกเนาะ
จ้า
แต่ว่าคือเม็ดนั่นนี่คือตัวเดียวที่เพิ่นให้ปู่ให้
อืม หางเดียวเลยเนาะปู่สามตัว
หางเดียวเออหางเดียวเปลี่ยนออกหางเดียว
เน้นเลยเนาะค่ะ
นี่ตัวกัน
อืม
เน้นหางเดียว
เขียนไว้ให้เรียบร้อย
อืม
อันนี้เป็นตัวกันของปู่
อืม นี่ก็จับออกจากนี้ละแปดครับสามตัวเดียวกัน
ค่ะ อืม
นี่สิว่าหลายตัวบ่แม่นคือตัวเพิ่นให้นี่อันเขียนออกไป
บ่แม่นเนาะค่ะ เขียนแล้วกำลังเขียน
เดี๋ยวปู่จะเอาไม้เบิ่งตัวนั้นดิตัวเพิ่นให้เลยอันนี้คือเขาแปลออก
ค่ะ อันนี้เขาแปลเอาเนาะปู่เนาะ
อืมอันนี้เขาแปลออกว่าแปดกับสามตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้ที่เพิ่นได้เห็นเนาะอืมนี่นี่คือตัวปู่ให้เม็ดเดียวเลยนี่
เม็ดเดียวแขนๆเลยเนาะปู่
นี่ออกจากปากปู่ นาคราชเลยนี่
ค่ะ
นี่เพิ่นให้เลยเพิ่นก็บอกว่าสาม่
สามสี
สี่หกล่างก็สามหกพ่นน้ำขึ้นว้ายดีใจหลาย
ค่ะ ฝันดีเลยแม่นบ่ปู่
เออฝนดีปีนี้
ค่ะ
<laughs> เพิ่นว่า
บ่แน่เนาะค่ะฝนอาจสิดีพร้อม
เออ
เพราะว่าปู่เพิ่นฝันดี
เออฝนดีพร้อม ดีใจหลาย
เลขตัว เลขตัวนี้มาปู่ฝันไปค่ะ ได้ตัวเนี้ยโค้งสุดท้ายเนี่ย
ก็ บ่ฝันเด้แต่ว่ามีครูบาอาจารย์เพิ่นฝันเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่าคนหลายหลายอยู่เต็มกุฏ
บ่ ค่ะ อื ม
ปู่วัดป่าอุดรอยู่ว่าซั่น
โอ้ย สิบ่ได้
เต็มหน้าต้นโพอยู่ว่าซั่นเป็นบุญที่หยังว่าซั่นว่า
สิบ่ได้เฮ สิบ่ได้เฮซะบ่ค่ะปู่งวดนี้
จังว่าน่ะปู่ว่าสิบ่เข้าสามตัวอีกบ่ซั่นเนาะ
ค่ะ
ก็สิว่าซั่นมันนั่นให้ว่าอันผู้บาอาจารย์เพิ่นฝันนะเพิ่นว่าโอ้คนเต็มกุฏหลวงอ่านั่นปู่วัดป่าอุดรเลยว่าซั่นว่าทั้งอยู่หน้าต้นโพนั่นเต็มอยู่นั่นเป็นงานอิหยังว่าซั่น
บ่แน่ ค่ะ อื
เพิ่นว่านะ
มค่ะ
ห่วยฝันจังซี่ก็สิฝันดีเท่านั้นแหล้วปู่ไอ้คนสิมาเฮ็ดบุญนำบ่ผมสิมีแนวสร้างนะปู่ก็สิมีแนวสร้างใส่วัดนะคนอาจ
ใช่
แม่น
สิมาเฮ็ดบุญนำเนาะอัน
ค่ะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้เข้าก็เลยเนาะ
ค่ะ
ก็สิได้สร้างให้ปู่แล้วก็ฮอดสงกรานต์แล้วก็สิได้อัญเชิญปู่ขึ้นบ้านใหม่ตัวบัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเออมามื้อนั้นเพิ่นก็ถามอยู่เด้
ได้เฮ็ดได้สร้างให้ปู่เนาะ อ๋อปู่ตรงนี้ ตอนนี้ ค่ะ
ฝันไหนสู้สิให้กูขึ้นคือเฮ็ดแล้วแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ปู่ก็อยากขึ้นเออปู่
<laughs> งวดนี้ล่ะค่ะ
งวดนี้แหละปู
ก็อยากขึ้นบ้านใหม่ห้วยปู่มันบ่มีเงินมีคำเนี่ยปู่ซั่นดอกการขึ้นบ้านใหม่นี่มันต้องได้ใช้จ่ายเด้ซั่นดอก
แม่นแม่น
เออใส่สิมนต์เพิ่นมาสวดมาเทศน์แม่นบ่ล่ะใส่สิอันนั่งหลอกนั่งลำแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ใช่
แม่นอยู่
ใส่สิ
ครับผม
ปู่
บายศรีแม่นบ่ล่ะใส่สิเส้นอันของเชียงใหม่แม่นบ่ล่ะผลหมากรากไม้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่น
ใช่ครับผม
มันแพงคือหยังนี่ของซุมื้อนี่ปู่บ่รู้จักบ่ซั่นดอก
อืม
<laughs> เออมันต้องได้ใส่เงินใส่คำหมดแล้วนี่ดอก
แล้วแต่
สงสัยวันนี้แหละปู
ก็เลยนี่ล่ะก็เลยขอทรัพย์ปู่ปู่บ่อึดน่ะนะ
จ้ะ
ปู่อยู่ใต้เมียงบาดาลปู่บ่อึดปู่ก็เอามาให้แน่สินะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้เม็ดเดียวเลยล่างเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวเลยนะ
ขอเงินปู่เนาะ ค่ะ หางเดียวฟาดบึ้มโลดเนาะปู่
อืม หางเดียวฟาดปื้มปู่เฮาบ่อยากลงทุนหลายนะบ่อยากนั่นหลายอันนี้ปู่ก็ให้เป็นตัวกันเนี่ยเพราะว่าบางที่คนเฮามันบ่รวยพร้อมกัน
ค่ะ แม่นแม่นปู่
ก็เลยว่าเอาเป็นตัวกันไว้นำเนี่ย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 
ค่ะ
เป็นตัวกันไว้นำนี่นี่คู่นี้กับคู่เนี่ย
อันนี้เป็นตัวกันของปู่เนาะค่ะ
สองคู่นี่เป็นคู่กันน่ะกันล่างกับกันคู่หนึ่งกับเพิ่นก็ให้สามหกเฮากับกันอ่าอ่าเพิ่นให้สามหกเฮากับกันสามเก้านำนะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
อันนี้คือเป็นเฮาแปลออก อันนี้คือเป็นอ่าของปู่ให้มา
ค่ะ
เออนี่ล่ะมันสิเป็นอ่าตัวจากปากเพิ่นเลยนี่
ค่ะ ปู่เลยตัดออกมาให้
อืมปู่ก็เลยตัดออกมาให้แต่ว่าสองตัวพากันตัดเอาเด้อ
ค่ะ
สองตัวพากันตัดเอาสมมติว่าสี่หกจังซี่ก็สี่สามจังซี่นะตัดเอา
ผู้ใดมักก็ตัด
ปู่บ่ตัดให้เออ
ผู้ใดมักก็ตัดเอา
แต่ว่าสามตัวปู่ตัดให้อยู่
ค่ะ
ตัดให้สองหางอยู่สามตัวนี่ก็ตัดให้สมมติว่าสามนี่ก็เป็นแปดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หกนี่ก็เป็นเก้าจังซี่นะก็เลยตัดให้สองคู่นี่ละ
ผู้ใดมักก็ตัดเอาเนาะปู่เนาะ
เออนั่นล่ะ
ผู้ใดบ่มักก็เอาตรงๆโลดเนาะค่ะสามตัว
เออ แมนกันตรงๆคือเบอร์โทรปู่ว่าหนึ่งหันละเนี่ย
อืม
แปดเจ็ดสามเนี่ย
ค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์โทรปู่
เออเขาทั้งบนทั้งล่างพร้อม
งวดที่แล้วเข้าบน
เบอร์โทรปู่หวดที่แล้วผ่านมากก็เลย
ค่ะ งวดที่แล้วเข้าแตกคัก
แตกบนแตกล่างเออ
แตกบนแตกล่างแล้วเนาะปู่เจ็ดสาม
ซ้ำว่าน้ำกับเลขออกตัวเดียวกันเจ็ดสามคือกัน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาเข่าสามตัวอีกแปดเจ็ดสามแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นปู่
เขาเต็มเต็มผู้ใดกันของโจโก้ล้วนแล้ว
ผู้ใดก็กองโจโก้
<laughs> ของโจโก้
ได้ถอยได้ถอยป้ายแดงเลย
เออ
ถอยไปแดงคือปู่วาอีหลีเลยเนาะค่ะ
ของไฟแดงเลย แอดมินเขาน้ำปูเด้อเพราะว่าปูสั่งหนักสั่งหนาได้นี่เม็ดเดียวนี่
ครับผม
ย้ำเม็ดเดียวห้ามพลาดเนอะ
ห้ามพลาดเม็ดเดียวนี่
ห้ามพลาดเม็ดเดียวเออสามสี่หกนี่ให้เอาไว้น้ำเพราะต้องได้มาเฮ็ดบุญน้ำปูน้ำเด้
ค่ะ แม่น
เออต้องเอาไว้น้ำอย่างหน่อยๆกันจัก
โอ้ย สิบ่ร้อยแลกล้านซะบ่ปู่
ห้วยพุ่นแล้ว <laughs>
<laughs>
เพราะว่าขอปูคักๆเด้ปูก็ว่าเห็นพากันเข้ามาแล้วปูก็เลยบ่ได้โทรบอกนะ
ค่ะ
ครับผม
ปูก็ว่าสิบ่เฮ็ดใหญ่น่ะนะเพราะว่ามื้ออ่าอัญเชิญเพิ่นขึ้นหอต้องจังค่อยสิบอกหมดทุกช่องเออจังค่อยสิบอกหมดรุ่มใดเข้ามาหาปูนะบอกกันพากันบ้างก็เข้ามา
อืม แม่น ค่ะ พากันว่างก็มาเนาะค่ะ
ผลหมากรากไม้มาโฮมปูนะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้มาไหว้ปูเฮา
มา มานั่นร่วมบุญได้เนาะปู่
อืม แม่นเฮาก็มาเอาแนวทางนำเพิ่นเพิ่นก็ให้เอาไปฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี จังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืมให้ เอฟซีได้เห็น
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็
อืม
ร่วมบุญกับปู่ได้เนาะค่ะ
อืม นั่นล่ะ
สำหรับอันนี้เป็นแนวทางของปู่เนาะ
อืมโค้งสุดท้ายแล้วอืม
ปู่ขอ ปู่ขอภูมิพญานาคอยู่วัด
อืมขอพุ่มจากปู่นาคราช
ค่ะ
เพิ่นขึ้นมาเหมือนนั้นสามองค์ก็มีทั้งช่องมาไทยทำช่องหนึ่งเด้เพิ่นเข้ามาอยู่
ค่ะค่ะ
อืมเพิ่นฮู้จักกับพ่อสมนี่นะผู้อ่อนหมอทัพนี่นะเพิ่นฮู้จักกันก็เลยเข้ามานำกันนะ
ค่ะ อืม
อ๋อ ครับผม
นั่นล่ะก็มีช่องไทยทำอยู่ผู้ใดบ่เห็นก็เข้าเบิ่งช่องนั้นก็ได้
ค่ะ
เออทั้งช่องของแอดนะเพิ่นเข้ามาไทยทำอยู่มีช่องหนึงก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นก็ได้ดอกเนาะเพิ่นก็แอดแอดแอดมินนี่ล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แอดมินเขามาถ่ายช่องหนึงอยู่ผู้จังหนึงก็ว่าผู้คอมเมนต์อยู่มาอยู่ผู้ก็อยากเว้าอยู่เด้อเพราะว่าสมมุติว่ามีล้านคนก็สิมีผู้เดียวน่ะเว้าขึ้นผู้ก็เลยคอมเมนต์มาน่ะ
ครับผม
ค่ะ
ว่า อ่าเลขคือตรงกันกับสำนักอื่น
ค่ะ
ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นแม่นเพิ่นก็ต้องให้ตรงกันแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันเป็นโชคดีตัวให้ได้เลขตัวเดียวตรงกันแม่นบ่
แมน ใช่ แมน
แม่นๆ
คันถ้าบ่เห็นให้เขาเบิ่ง
อืม
มีช่องหนึงอยู่ปู่ออกสื่อโลดเนาะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยหาเก้าเพิ่นมาถ่ายทำให้ปู่ผู้คอมเมนต์ที่บ่ดีนะแต่
ค่ะ ค่ะๆ
ครับผม
ว่านอกนั้นนี่ให้ว่าคนล้านหนึ่งสิมีผู้เดียวนั่นล่ะในในที่เบิ่งปู่เพราะว่านอกนั้นมีแต่มักปู่หมดนะ
แม่น อืม
ครับผม
เอฟซี มีแต่พอใจปู่หมดจนว่าว่าบ่เบิ่งดอกผู้อื่นเบิ่งนำปู่วัดป่าอุดรผู้เดียวพุ่นเด้ <laughs> ปู่ก็จะภูมิใจนะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ไอ้ว่าในว่าในล้านในล้านคนนี่มีผู้เดียวนั่นล่ะคอมเมนต์มาให้ปู่
ปู่ห่า
เอ๊ะเปียงคือจัง
ห่าลางคนก็เว้าบ่ดี
บ่เบิ่งแท้ซั่นดอกเอออยากได้นำปู่บ่ก็คือบ่นั่นเนาะปู่เป็นโยมบ่แม่นว่าสิมาคอมเมนต์มาแบบบ่ดีนะ
ค่ะ แม่น
ตัวเลขนี่เฮาขอขอทั้งภูมิแท้แล้วสิว่ามันคือสำนักอื่นครับสำนักอื่นเพิ่นก็ดังคือกันนะมันก็ต้อง
ค่ะ
ครับผม
ตรงกันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวเลขมันก็อาจสิมาแม่นแม่นปู่
มีแต่สำนักเก่งๆแม่นบ่ล่ะ เออแล้วก็เลขบ่ทันออกเฮาจะเฝ้าว่าแม่นบ่ล่ะของปู่นี่มันมีผลงานแล้วเด้
ตัวเลขก็อาจสิมา ค่ะ แม่น แม่น หลายงวด
สี่โมงแลงนี่แตกโป้งเลยสามตัวเออ
แตกโป้งเลย สามตัวโตเนาะค่ะ
เออ เออ
ถ้าผู้ใดบ
บ่บ่แม่นว่าสิเว้าลอยๆนะ
่ ค่ะ
เห็นผลงานมาแล้วนะ
ถ้าผู้ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะค่ะ
อืม เออคันบ่เชื่อก็มักมักกะจัดขัดกะผ่านไป
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะปู่มีคลิปย้อนหลัง
แม่นแม่นมีคลิปย้อนหลัง
ของปู่
ให้เบิ่งค่ะ
ที่ปู่เบิ่งมันคือปู่ขอเพิ่นน่ะนะ
อา ค่ะ
แล้วก็หมอธรรมเพิ่นก็มาขอจริงๆนะปู่ก็มีของเซ่นไหว้เต็มตัวพร้อมนะ
ครับผม
ค่ะ
เออเต็มศาลปู่พร้อมนะจัดให้เพิ่นอย่างใหญ่เติบอยู่คือกัน
ค่ะ อย่างใหญ่เติบ
อืมให้เห็นให้ว่าออกให้ทั่วโลกละแต่ว่าก็ปู่ก็บ่อยากบอกดอกแต่ว่าในในการเข้าใจผิดของอ่า เอฟ ซี นะ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ที่เพิ่นบ่บ่เข้าใจปู่อ่า
ค่ะ
แล้วก็บ่ต้องคอมเมนต์มาจั่งซั้นกันบ่มักก็คือบ่ต้องคอมเมนต์นะ
ผ่านเนาะปู่เนาะ ผู้ใดก็ผ่าน
บ่มักก็เฮาก็บ่ต้องเบิ่ง
ค่ะ
เออนั่นล่ะเพราะว่าคนเบิ่งในปู่นี่หมดประเทศนะบ่แม่นหมดประเทศทั่วโลกเลยนะเ
ครับผมใช่
แม่นแม่นค่ะ
ขาเจ้าพอใจหมดเด้อสายบุญปู่แม่นหมดเลยผู้ใดก็พอใจหมดเบิ่นอะไรทั้งช่องนี่จากฮู้น้อยก็เดี๋ยวนี้ก็หลายแล้วบัดนี้ก็เลย
ค่ะ แม่นค่ะ
ใช่ครับผม
จนสิ
<chuckles>
จนสิทั่วประเทศแล้ววันต่อไปเขามาหาปู่นี่วันต่อไปเออเพราะว่าปู่อุดรนี่รู้จักหมดบัดนี้วันต่อไป
ค่ะ
ปู
เออตัวเลขนี่เข้าตลอดนะ
ดังงวดที่แล้วดังสนั่นเลยนะครับ
ค่ะ
แม่น
แตกสามตัวปังโลดเนาะ
เสียแตกสาม
เนี่ย
ค่ะ
ตัวปั้งนะครับ
แตก
เอฟ ซีปูเสียงแหบเสียงแห้งเลยรับสายโทรศัพท์นี่ลุกเป็นไฟเลยนะครับผมหลังจาก
ทั้ง สามตัวทั้งสองตัว <laughs> แต่นี่เฮาลงคลิปนี่ได้ปิดเคียงไว้เด้นี่ผู้ใดคอมเมนต์มาโทรหาปู่ก็บ่ได้ก็ปู่ปิดเคียงไว้เด้อให้ทั้งช่องก่อน
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
เออก็ว่าโอ้ยปู่คือดับเคียงมาซั่นปู่สิบอกทั้งชื่อไว้พร้อมว่าไปให้ทั้งช่องก่อนนะคือดับเคียงไว้แป๊บนึงสิบ
ครับผม
ค่ะ
นาที
สิบ นาทีเนาะปู่เนาะค่ะ
เออเอาปู่สิให้พรเด้อบัดนี้เด้อก็สิ
ค่ะ
ครับผม
ได้แล้วล่ะบัดนี้เอาใ
ค่ะ
ครับผม
ห้มีโชคมีหมานนำปู่สุผู้สุคนเด้อทั้ง
ค่ะ
เอฟ ซีเอฟมินเอา
สา
ให้สี่โมงแลงให้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
สา
อ่าเอาเจริญพรเจริญพร
สาธุครับปู
ธุ